คุณผู้ชมคะวันนี้วันที่ 5 วันสุดท้ายแล้วนะคะที่ทางกกต.เปิดให้สสใหม่เข้ารับหนังสือรับรองสสนะคะซึ่งทำให้วันนี้เนี่ยก็มีสสได้รับรองไปแล้วนะคะทั้งสิ้น 496 คนที่ได้รับหนังสือไปช่วงเช้าวันนี้ค่ะนายศักดิ์สยามชิดชอบก็นำทีมสสพรรคภูมิใจไทยเข้าไปรับหนังสือรับรองสสขณะที่บรรยากาศที่รัฐสภาวันนี้นะคะมีบรรยากาศการเข้ารายงานตัวของสสใหม่ต่อสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเขาบอกว่าเงียบเหงาเลยทีเดียวเพราะว่าตลอดช่วงเช้ามีสสมารายงานตัวเพิ่มเพียง2คนเท่านั้นค่ะ บรรยากาศการรายงานตัวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ค่ะ 24 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันที่ 5 ของการเปิดการรายงานตัวนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าก็ไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่ มีนายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สสราชบุรี พรรครวมไทยสร้างชาติ เดินทางมารายงานตัวต่อสภาผู้แทนราษฎร ตามด้วยนายจักรรัตน์พัวช่วยค่ะ สสเพชรบูรณ์ พรรคพลังประชารัฐทั้งนี้ล่าสุดค่ะมีจำนวนสสมารายงานตัวต่อสภาไปแล้วรวมทั้งสิ้น 259 คน ก็จะเหลือจำนวนสสที่ต้องมารายงานตัวนะคะอีก 241 คนแต่อย่างไรก็ตามคาดว่าสัปดาห์หน้าบรรยากาศการเข้ารายงานตัวจะกลับมาคึกคักอีกครั้งโดยในวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายนนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็จะนำสสที่เหลือของพรรคเนี่ยมารายงานตัวเพิ่มส่วนในวันอังคารที่ 27 มิถุนายนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะนำสสของพรรคทั้ง 151 คนมารายงานตัวค่ะและพรรคชาติไทยพัฒนากำหนดเดินทางมารายงานตัวในวันที่ 28 มิถุนายนนี้ค่ะ ส่วนที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.บรรยากาศวันสุดท้ายของการเปิดให้สสใหม่เข้ารับหนังสือรับรองสสช่วงเช้าค่ะสสพรรคภูมิใจไทยก็ทยอยเดินทางเข้ารับหนังสือรับรองสสนะคะเพราะว่าก็มีการบอกผู้สื่อข่าวแล้วแหละว่าจะมารับหนังสือรับรองกันในวันสุดท้ายวันนี้เลยนำทีมนะคะโดยนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคซึ่งจากเดิมนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ได้กำหนดว่าจะเดินทางมาพร้อมกันสสของพรรคมาพร้อมกับสสของพรรคค่ะแต่เนื่องจากท่านกิจติดภารกิจก็ต้องบินด่วนไปรับหัวใจที่จังหวัดขอนแก่นเพื่อมาช่วยเหลือผู้ป่วยทำให้สสทยอยเดินทางมารับหนังสือด้วยตนเองกันต่อในช่วงบ่ายซึ่งขณะนี้นะคะสสที่เข้ารับหนังสือรับรองแล้วเนี่ยมีทั้งหมด 496 คนคือยังเหลืออีก 4 คนเท่านั้นนะคะได้แก่นายอนุทินชาญวีรกูลนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลสสอยุธยาเขต 4 และนายรุ่งโรจน์ทองศรีสสเขต 9 บุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยและนายอนุชานาคาสายสสชัยนาทพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะก็เหลือ 4 คนนะคะที่จะต้องมารับหนังสือรับรองที่กกต.ค่ะ